สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่แถวบางบัวทองนะ ใกล้ๆไทรน้อยละ อยู่ที่ซอยหนึ่งทับห้านะนันทิชาสามนะครับ ตรงนี้จะมีร้านกาแฟนี่ชื่อร้านเขาเลยครับ กาแฟข้างบ้านสาขาบางบัวทองนะ เดี๋ยวเราตามลูกศรเข้าไปนะ น้องเขาอยู่ในซอยนี้นะเดี๋ยวเข้าไปดู เป็นร้านกาแฟเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเราเองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าชงแบบไหนแล้วก็มีเมนูอะไรเด็ดๆนะครับไป เดินเข้าไปไม่ลึกนะประมาณห้าสิบเมตรถึงเลย ไปเดี๋ยวไปดูว่ามีเมนูอะไรเจ๋งๆบ้างนะ เป็นร้านกาแฟที่เปิดหน้าบ้านนะ ชิลๆขายออนไลน์เงี้ยอืม นี่ครับถึงแล้วร้านกาแฟข้างบ้านนะเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านดีกว่า
เราจะขอทำขนมเขาเดิม
ตามสบายเลยครับ ร้านนี้เมนูเขาสวยนะ เราเจอเมล็ดตัวหนึ่งที่หลอนไปทุกที่นะนี่ เรียกจอมป้ายยาแห่งวงการกาแฟ เอ๊ะ เวียงสา มาโผล่ที่ร้านนี้ได้ยังไงเนี่ย อ่า โอ้อันนี้น่ากินอะเมนูอะไรอะ
ชาเขียวค่ะ
มี top คาราเมลด้วยไหม
ออเดอร์ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
เราอยู่ที่ร้านกาแฟข้างบ้านนะครับ
ขอบคุณ
ตัวเองเปิดวันไหนบ้างอะ
เปิดทุกวันปิดวันพุธค่ะ
ปิดวันพุธวันเดียวกี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อ่า
ใช่
ไอเวียงสานี่ทำลาเต้ได้ปะ
ทำได้ค่ะ
ตั้งใจมาทำอะไรเวียงสา
เมษานี่ไปให้ลูกค้าเลือกไปกินพวกเอสเปรสโซ่อะไรพวกเนี้ย ใช่
อ๋อที่เอาลาเต้เวียงสา
ได้
ได้ครับ เอ๊ะเม็ดไข่นะเนี่ย โอ้ย
ค่ะ
เวียงสา เล็กอาราว
เลอะเทอะหน่อย ออกจากงานประจำมาไงแล้วไปซื้อแฟรนไชส์เขา
ก็ได้ที่มอเตอร์ไซค์เข้าถึง
ตอนแรกหนูก็คิดว่าจะไม่ถึง โอ๊ย เนี่ยแล้วพี่ถ่ายนะเดี๋ยวพี่เล็กมาอีกหนูงงเลยทีนี้ ใช้กาแฟเขาอะ ครอฟเฟิล
กลิ่นนี้ชาวใต้แน่ๆ
ใช่